อ่ามาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้อง ได้อันออมกบมาสู่พี่น้องกินเด้อพี่น้องมื้อนี้ ออมกบใส่อันดอกแคแหน่ใส่ผักขมผักอันนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย แจ่วก็แจ่วผักหอม ได้อีปูแหน่เมื่อคืนนี่ไปไต่อีปูพี่น้องกระปูค่ายอันนี้กระปูค่ายนี่พี่น้องนี่ โตมันสิน้ำน้ำเด้พี่น้อง ไข่เป็ดแหน่ เอ่อหนึ่งมันแหน่พี่น้องนี่มาสู่พี่น้องกินคือเก่า มาเด้อพี่น้องเด้อเบิดสุขุสุคนเด้อในประเทศต่างๆประเทศเด้อเบิดสุขุสุคนพี่น้อง มามาพี่น้องมา สบายดีพี่น้องพอๆกับซ่องบ่าวน้อยเขยหล่าคือเก่าเช่นเคยพี่น้องเข้ามาส้มขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง มาพี่น้องมา ได้ออมกบพี่น้องนี่ออมกบ
สบายดีพี่น้องมาเด้อมากินข้าวเช้านำกันนะ
ออมกบออมเขียดนี่แหละพี่น้องเมื่อคืนนี่ไปไต่กบมาพี่น้อง ได้ ไข่เป็ดแน่กับไอ้ปู ปูค่ายพี่น้อง บ่แม่นกับปูนาเด้อพี่น้อง ปูค่ายมันสิโตเหลี่ยมๆน้ำๆ
ปูมาก <laughs>
ได้บักลายนึงพี่น้องเอ้ยมันไปเบิด <laughs> ครั้งบ่ดีพี่น้องเอ้ยหนึ่งมันก็มีพี่น้อง
มาครั้งสิบอกว่าไปเบิดเนาะ
มามาพี่น้องมา ทุกผู้ทุกคนเด้อกินข้าวเช้านำกันพี่น้องทั้งต่างประเทศในประเทศ
ออมกบหน่อย กบพอดีออมเบิ่งบ่ใหญ่ปานใด ออมสะพักหลายอย่าง
มื้อแลงไปใหม่ กบนาพี่น้องกบนา กบน้ำห้วยนะนี่ มันบ่ยามเบิด
มัน
เอามาเอาหั่นมันอยากบ่อยากแหน่ มันพี่น้อง
ไข่แบบ
มันยังงั้นตอนนั้นมันยังงั้น มันยังบ่อยากแหน่อยู่ มันแก่แน่ จำพ่อเขาได้แบบคอยกันเว้น เสียบุญ
อืม
แต่น้อย ในนั้นกินนะ
อืม
ของไม่ให้ว่า
ออมเขียนหน่อย ฮะ มาแต่หัวนั่นบ่
อืม ว่าจะพูด
เจ้าของได้แล้ว
ว่าจะพูดมันยังบ่ได้ ว่าจะพูด
อืม ดี
ว่ามันว่าว่า แต่พอมันได้
ร้อนมากำนึง เรื่องล้มเหมือน ไม่ได้ไปช่วยเพราะคือล้มเนาะ
บรรยากาศหนาวๆ โบ้ยไข่พี่น้อง
ไม่ว่าเหมาะ อืมเป็น
กินน้ำกลัวน้ำ
มันสิดับ
ย่างไปทางนี้ตับบ่
อืม
อีหยังนี่ตีมัน ขอไม้ มันหนีเผือกมัน คือจังเหยียบไม้
ไปมาควรเชิญ
เบิ่งครับ โอ้ย แนมคือนางมา มายางกายนะ
ไปไกลเกินหม่อมไป
ทำลงคลองใคร ทำก่อนอืม นะ
จริงๆมันเรียกสูงเนาะ ทำกบกระดูกลาย
เราบ่เปลี่ยนจำ เปลี่ยนจำตัว
มันเตี้ยมันก็น้อยฮะ ไอ้ออม
ไอ้ของว่าปล่อยให้งอเพราะหามันเกลียด
มันปิ้งบ่ได้มันน้อย มันก็อ้อม
เนี่ยบ่จะเก็บ
บ่เขียนน้อยก็ได้หลายก็อ้อมบ่ก็ บ่ก็เฮาอันมกนี่
เขียดน้อย เขียดโม่น้อย
มันน้อยเนาะ
แล้วเนี่ยอยู่คือแต่ก็อาย นะ
บ่ละเดือนหกน้ำจะใหญ่
บ่เดือนนั้นนะเดือนเช้า น้ำร้อน
ใหญ่บ่
มันลงกินน้ำอื้อใหญ่ ยามไปแม่ป่านะ โอ้ยเห็นหม
มันก็ใหญ่เออแบบว่ะ
ได้ยินฮอดนี่
รวมลง รวมลอง
ไก่มันเป็นแบบนี้
ไก่เหงา
แต่เฮาเสียน้ำ
บ่ แต่พวกมัน
มันขึ้นนะ
อืมโอเค คิดว่า
อืม
น้ำเผ็ด อืม น้ำเผ็ด
กินงาน
ว่าอย่างจัง
อ่าสำหรับคลิปนี้บ่น้อยก็จบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องก็มารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่น้อยเขยหล่าเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง